เจ็ดอาหารไทยลดน้ำหนักแคลอรี่ต่ำแซ่บจนลืมอ้วน แน่นอนทุกเพศทุกวัยต้องการรูปร่างดีด้วยกันทั้งนั้น การมีรูปร่างที่สมส่วนถือเป็นเรื่องดี และนี่น่าจะเป็นเหตุผลที่หลายๆ คนมองหาวิธีการลดน้ำหนัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นจนชิน ใช้วิธีการอดข้าวให้ผอม ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว คนเรานะคะสามารถควบคุมน้ำหนัก โดยที่ยังกินอาหารต่อไปได้ เพียงแต่เราต้องเลือกคุมแคลอรี่ของอาหารต่างหาก วันนี้ลิจะมาเผย เจ็ด อาหารไทยลดน้ำหนัก แคลอรี่ต่ำ กินวนได้ทั้งเดือน มีอะไรบ้าง หนึ่ง ซุปหน่อไม้ หนึ่ง จาน เก้าสิบ แคลอรี่ ตั้งใจหยิบมาเป็นข้อแรกเลยค่ะ ซุปหน่อไม้ถือเป็นเมนูยอดฮิตของคนที่ต้องการลดน้ำหนัก การกินซุปหน่อไม้ไม่ควรรับประทานหน่อไม้ที่ยังไม่สุก เดี๋ยวนี้มีซุปหน่อไม้อนามัยเยอะนะคะ หาทานได้ แล้วเราก็ปลอดภัยด้วยสะอาด เพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยค่ะ สอง ส้มตำปู หนึ่ง จาน ห้าสิบห้า แคลอรี่ สาวๆ ผู้รักในการทานเผ็ดแซ่บชอบความนัวของปลาร้า ต้องเมนูนี้เลยค่ะ ทานพอเหมาะไม่เยอะเกินไป รับรองหุ่นดี หรือที่เรียกว่าแซ่บจนลืมอ้วน สาม ยำไข่ต้มมะเขือเผา กับข้าวกล้อง หนึ่ง จาน หนึ่งร้อยหกสิบห้า แคลอรี่ เมนูนี้ทำเองก็ง่าย หาทานตามร้านก็มีเยอะ ประโยชน์ของมะเขือยังช่วยลดน้ำตาลในเลือด และยังช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ สี่ ต้มยำกุ้งน้ำใส หนึ่ง ชาม เก้าสิบ แคลอรี่ ถือเป็นเมนูที่ทำง่าย ทำเองก็ได้ ให้พลังงานค่อนข้างต่ำ แถมยังช่วยลดความอ้วนได้ดี แซ่บจนลืมอ้วน ห้า ลาบหมู หนึ่ง จาน หนึ่งร้อยสามสิบ แคลอรี่ สามารถทานได้อย่างไม่ต้องกังวลว่าจะอ้วนนะคะ เพราะแคลอรี่น้อย อีกหนึ่งเมนูแซ่บจนลืมอ้วน หก แกงส้ม หนึ่ง ชาม สี่สิบ แคลอรี่ ถือเป็นเมนูที่ให้พลังงานต่ำ พร้อมได้สารอาหารจากผัก ไฟเบอร์ก็สูง ช่วยลดน้ำหนักได้ดี แซ่บจนลืมอ้วน เจ็ด แกงเลียงกุ้งสด หนึ่ง ชาม หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แคลอรี่ เพราะแกงเลียงมีส่วนผสมที่เป็นผักอยู่หลากหลายชนิด ทั้งบวบฟักทองข้าวโพดอ่อนเห็ดฟาง แถมยังมีกระชายด้วย เป็นเมนูยอดฮิตของคนที่ต้องการลดน้ำหนัก แซ่บจนลืมอ้วน แล้วเพื่อนๆล่ะชอบเมนูไหนเขียนมาคุยกัน ความรู้สุขภาพดีๆมีแยะชอบไหมคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม บาย